ขอพรจากครูไพ่นะคะ ขอพรเรื่องเดียวดีกว่าวันนี้ แอบ ครูบาอาจารย์ไพ่พรหมญาณน่ารัก ขอพรเรื่องเดียว ขอพรเรื่องเดียวก็ให้อะ ครูไพ่ท่านบอกว่า บุญกุศลที่เคยปฏิบัติมาตอนนี้ถึงวาระที่จะส่งถึงให้เราอ่ะ ให้ผู้ที่เข้ามาดูคลิปนะคะ พบกับความสุขนะ ความสำเร็จในหน้าที่การงานนะคะ ใครที่เป็นเป็นคนที่แบบอยู่ใน การงานที่ชอบ ไม่ใช่ชอบดิอยู่ในการงานที่ต้องแนะนำให้คำปรึกษาให้ความรู้กับผู้อื่น ไม่ว่าจะเป็นสายวิชาการครูอาจารย์หรือว่าความ สามารถเฉพาะด้านทักษะเฉพาะด้านนะคะ คุณจะยิ่ง มีการเติบโตตามลำดับขั้นนะคะ แล้วก็ไปสู่ขั้นที่ เป็น เป็นความมั่นคงในชีวิตในท้ายสุดนะคะ ก็เรียกได้ว่าถ้าเป็นข้าราชการก็เป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ ถ้าเป็นนักธุรกิจก็เป็นนักธุรกิจใหญ่ในอนาคตนะคะ ด้วยสติปัญญาของคุณ ความรู้ความสามารถของคุณ แล้วก็ด้วยความเฉลียวฉลาดหลักแหลมของคุณ ไม่ว่าจะทำอย่างไรก็จะประสบความสำเร็จในทุกเมื่อ อืม แล้วความอดทนของคุณด้วย จริงๆแล้วอ่ะมันมีองค์ประกอบสององค์ประกอบนะคะ มันเป็นเรื่องของความสามารถของคุณ แล้วก็กำลังบุญของคุณหนุนนำนะคะ แน่นอนว่าคงไม่มีอะไรที่จะอ่านเพิ่ม เพราะว่ายังไงก็ประสบความสำเร็จและได้รับการช่วยเหลือจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ที่เป็นครูของคุณอยู่แล้วด้วยนะคะ ก็อยากจะให้ใจเย็นๆค่อยๆทำไปแรกๆมันอาจจะหนักจะเหนื่อย มันอาจจะอืม มันอาจจะดูแบบต้องต้องทำเยอะแยะมากมายอ่ะ แต่สุดท้ายจะมั่นคงเป็นปึกแผ่น มั่นคงทั้งแบบ เมื่อกี้ท้าวท้าวเวสสุวรรณขึ้นก็คือมั่นคงในบั้นปลาย แล้วก็พระแม่ธรณีขึ้น มั่นคง ถึงขั้นมีเอ่อทรัพย์สิน มี อสังหาริมทรัพย์ มีความ สะดวก ถึงพร้อมทุกอย่างค่ะ แล้วถ้าสำหรับใครที่อยู่ในสายการปฏิบัตินะ มีโอกาสเข้าถึงฌานสมาบัติขั้นสูงด้วยนะคะ ก็ขออนุโมทนาบุญนะสำหรับสายปฏิบัติสำหรับ การพยากรณ์แล้วก็คำให้พรจากครูไพ่วันนี้แอบว่าจะจบเพียงเท่านี้ครูไพ่ท่านท่านพยากเอ้ยท่านอวยพรให้คุณมีเสน่ห์ด้วยนะ ค้าขายก็ขอให้รุ่งเรืองมีลูกค้าเข้าเยอะทำงานก็ขอให้มีลูกค้าบอกต่อ อ่าติดต่อประสานงานอะไรก็ขอให้มีคนเข้าหาเมตตานะคะ แล้วก็ อืม จะได้รับความยุติธรรมนะ ถ้าใครถ้าใครไปร้องขอความยุติธรรมอะไรบางอย่าง คุณมีโอกาสจะได้รับความยุติธรรมแล้วก็ประสบความสำเร็จนะคะ